คลิปนี้เราจะมา unbox มีดพับจาก Petrified Fish ก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับที่คลิปก่อนหน้านี้เรารีวิวไปนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับรุ่น PFEศูนย์เจ็ด Morse นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบสีดำแล้วก็ด้ามเป็นขาวดำ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะตัวกล่องดูกัน พอเราฉีกรอยปะออกแล้วนะครับ ข้างในเนี่ยเขาก็จะมาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวซิปเขาจะเป็นรูปกระดูกปลาด้วยนะครับ รูปก้างปลาเนาะ กระเป๋าเนี่ยผิวสัมผัสดีมาก ทำมาดูดีมากเลยนะครับ ซิปรู้สึกว่าจะเป็นซิปกันน้ำได้ด้วยนะครับ ส่วนค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน กลางๆ เท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวมีดด้านในกัน อ่า ด้านในบุกำมะหยี่ด้วย เรียกว่าเอาจริงๆแค่ตัวซองก็คุ้มค่าแล้วนะครับ โอเค อ่า และนี่ก็จะเป็น Petrified Fish ในรุ่น PFEศูนย์เจ็ด Morse หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้สามารถสลับคลิปซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ส่วนระบบเปิดเขาจะเป็นระบบ Front Flipper ก็คือเราสามารถใช้นิ้วเนี่ยลูดเปิดได้เลยนะครับ โอเค แต่รู้สึกว่าตัวระบบ Front Flip ของเขาเนี่ยจะแอบแข็งนิดนึงนะครับ อาจจะต้องฝึกเปิดหรือว่าอาจจะต้องหามุมดีๆนิดนึงนะครับ ส่วนใบเนี่ยเรียกว่าเป็นสีดำสวยงามนะครับ อันนี้มือผมเลอะน้ำมันชโลมมีดก็เลยแอบมีความมันๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นทรงเรียกว่าเรียบๆหน่อยนะครับ ไม่ได้มีตัว flipper หรือว่าไม่ได้มี thumb stud เลยสามารถเปิดได้แค่ระบบเดียวก็คือ Front Flipper นั่นเอง ระบบล็อกนะครับก็จะเป็น liner lock นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถดันแล้วก็พับเก็บได้เลย ส่วนความยาวเล่มนี้เขาจะยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ตัวมีดเนี่ยใบมีดเขาจะยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม นิ้ว โดยประมาณนะครับ ก็จะมีหน้าตาเพรียวๆบางๆหน่อยแบบนี้ เปิดได้เฉพาะ Front Flipper สำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Front Flipper มาก่อนเนาะ อาจจะต้องฝึกเล่นสักนิดนึงนะครับ มีความแข็งสักเล็กน้อย อาจจะต้องฝึกบ่อยๆหน่อยนะครับ แล้วก็หามุมในการเปิดนะครับ ในการเปิด Front Flip อ่ะ ก็จะประมาณนี้เป็นว่าใครที่สนใจนะครับ ก็กดที่ลิงก์ตรง description ได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ของแบรนด์นี้เอาไว้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นนะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่จับต้องง่ายนะครับ เป็นแบรนด์สัญชาติจีนที่เรียกว่าจับต้องได้ง่ายราคาไม่ได้แรงมากนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.